สวัสดีครับ พ้อกันนี่แหละครับ พ่อใหญ่ตุ๋ยอมไว้วิถีบ้านดอนครับ มือนี้มาสองคนกับพานหมูครับนี่
สวัสดีครับ
ว่าจะพากันมาเฮ็ดคลิปใส่อีรอบครับนี่น้ำแกงขึ้นพี่น้องเลย กางมองพร้อมใส่อีรอบ
อีเลาะใส่อีเลาะ
อีเลาะนี่ใส่มองนี้เลยครับนี่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องมันจะเป็นไง ติดตามเบิ่งครับ ไปไปกลางห้องไป อุ้ยอย่าป่า ป่ามันเป็นอย่างมึงมาขึ้น เรียกฮอดที่บ่ล่ะ เอาครับพี่น้อง กัดฟดใส่ครับ อีเลาะมันบ่หวิด มันสั่น
ครับท่านหมูกำลัง ไม่ยัดอยู่ครับผม ครับเราพี่น้อง เฝ้าครับ <laughs> ทำเวลาครับผม
ทันทันทันไม่มีปัญหาหรอก เอาเอาทุ่มหน่อยไปยัด พี่น้อง ใส่อีเลาะเลยกางมองครับ ดู มองรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงครับนี่ซื้อมาจากภูกระดึง
โสทิม
อย่างเดียว หัวตัวทีมดอก เอาครับพี่น้อง ใส่แล้วครับอีเลาะ กางมองพร้อมเรียบร้อยเบิด มื้อเช้าจังพอกันครับ มื้อเช้ามายามกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเข้าบ้านเฮา
ไป
ได้อม รอเถอะเบิ่งพี่น้องไป เอาครับพี่น้อง พามายามรอบครับมันอีเลาะอีเลาะครับ หลังจากเขาใส่ไว้เมื่อวานนี้ นี่ครับใส่อีเลาะไว้กับ กับมองครับ ไป
เบิ่งมันได้ถือบ่
ติดตามเบิ่งมันถือบอลแต่ว่าเป็นส่งคืออยู่เด้เงาเงาเงาอยู่ในหันพี่น้อง
เป็นหยังน้อ
เอาละครับพี่น้อง บุป้าตุ้ย สิได้เกิดบ่ครับ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง
มีพอโตบ่ป่า โอ้ยงูอยู่ตัวไหนตัวไหน
<laughs>
ป่า แนวหนาว
มีหอดงูครับโอ้ เบิ่ง
เกลียดเลยท่านน่ะ เกลียดเลยท่าน เกลียดนะ
ยกขึ้นเบิ่งยกขึ้นเบิ่งกัน เด็กปลานะ
นี่เขาตัววะล่ะพี่น้อง
อยู่งูแล้ว
งูปลา
โอ้ยมีอยู่ปลาขาวปลาขาว มีอยู่บ่ถือหลายดอก มัน น้ำมันรั่วหด
โอ้ยออก
โอ้ เว้ย เฮ้ยงู
โอ้ยอย่าว่ามันไม่อยู่แก่มั้ย งูมันใหญ่
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง
จับอะไรได้มั้งครับ ปลาสลิดตัว ปลาสลิด
โอ้ ดิปิ้งหนึ่งพอดี
คือบ่ออกละตัวนั้น โอ้ โอ้ย
มันรอดออกได้ติป่ะ
ห่างละ
วิด
โอ้ย
นี่พี่น้องเอาเงี้ยใส่เข้ามา โอ้ปลาจริต ปลา ขาวหัวหมุมปลาขาวอีไทย
เข้าหัวมุม
ปลาบู ถือคอดสเน็ก
โอ้ยเป็นตาย้าน งูพี่น้อง
เออ
เอา
เดี๋ยวมอง
นี่แหละครับอีรอก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องรอถ้าเบิ่งมองอีกเทื่อหนึ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด
น้ำมันลวดหลายโพดปลามันบ่นั่น
ปลา มันยังอ่ะปลาดุกหมดเสียมนะ ปลาเสียมโอ้ ปลาเสียมปลาเสียม โอ้ยรุดขึ้นไหม ต้องขึ้นรุดหรอ ฮะ
ปลาบูครับสองสามตัวปลากาสองตัว ทั้ง ยำปุ่น ปลาเข็งมันปุ่มเลยปุ่น ปลาเทียม่
แม ได้หมกแล้วบัดนี้ ปลาเสียม
ครับ ปลาเทียมก็ถือปลาเข็ง
โอ้ แจ่มครับพี่น้อง
ปลาเสียมกับปลาคอ ก็ปีดในสีน้องมอง
เอาครับพี่น้อง ปูมอง แม่ถึงเลยพูดดีปะ ปลาเชี่ยม สองตัว
โอ้มันเถอะวะ
มองขาดขาด ใส่ถิ่มไว้ใส่โซ่ถิ่มเลยนี่มองดังนี่พูด ว้า
ปลา
เฮ้ยโอ้ย ได้อม ว้า ว้า ปลาอะไรมาจุ่มอยู่ตรงนี้ ดึงเขาไม่พร้อมเลย เฮีย ยังดิ้นดุกๆอยู่พี่น้องเอ้ย พูดอะ คักขนาดพี่น้องเอ้ย
ปื๊ดคือมันแท้ เอาคือมันแท้
กลางสามว่าหนึ่ง
ว่าเนี่ยนะกลางน้อยนะ
กลางน้อยเออพูดอะ จังคัก แม่
บ่สิถือก
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย
เออ มองโซทีมพร้อมแหม
ต้องกองไว้อีกต่างหากกลางสามว่าสิเบิดบ่นี่ พูดอะปุ่มไว้พูด ว้า
สัวปล่อยไปอีกก็สิถือก
โอ้ย ปลายึกเขามานี่ตำมองก่อนเนาะ
มันเดียวสามหามกลางเว้นดิเนี่ย
นี่มันเป็นแต่ไหนบู ปุ่ม เออ มองกลางปุ่มไว้พี่น้องเอ้ย
ฮะเห็นไหมเบิ่ง
กลางบ่ได้เนาะกลางได้ สามว่าเนาะ สามว่าถือเสืออยู่ มองหยงพี่น้อง ปุ่มไปเลยนี่กลางแค่นี่ <laughs> เฮ้ย
โอ้ ย
อุ้มปุ่มเลย มาจังแต่ว่า ไอ้อมคือเขา เขาท่าแล้ววะ อ๋อครับพี่น้อง กลางมองกันได้ปิ้งอยู่ครับ เดี๋ยวไปโปดปั่นครับ ปิ้งกับตำบักหุ่งโอ้เดี๋ยวอมไว้เหรอพี่น้องไอ้ แม่นบ่ปลาสดบ่มีปลาเน่าด้วยแม่นบ่ฟานหง
ปลาขาวปลาขาว
ตัวนี้ปลาเข็ง
ปื๊ดตัวงามคัก
ปลาขาวนี่ตัวงาม
กลางมองน้ำแจงพี่น้อง
บ่ถือปานใดเดี๋ยวเขากลางที่หลังเขา
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้สำนี้ซะก่อน คลิปหน้ายังพอกันไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับปักตะไคร้ใส่ใบบักกูดน้ำในพี่น้องเด้อ ต้องวิถีบ้านดอนครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้อม พอกันไหมคลิปหน้า